EP 497 ล้างกรรมง่ายสุดคือโดนด่า เอ๊ะ มันเป็นอย่างไร อย่างที่พระพุทธอรหันต์จี้กงเคยบอกชัดเจนครับ วิธีล้างพลังงานที่เร็วที่สุด คือคนมีกรรมต่อกันล้างกันเอง คือใครด่าว่านินทาเรา เขารับกรรมเราไป เราด่าว่านินทาใคร เรารับกรรมของเขามาครับบอม ดังนั้น โดนด่าโดนว่า โดนนินทาเยอะๆ จะล้างกรรมเร็วๆ อย่างนี้ก็ดีนะ ด่ามาเลย ใครอึดอัดกับใคร แสดงว่าเขาได้ลดคลื่นต่ำกว่าที่พึงจะเป็นเรียบร้อยแล้ว คล้ายแสงเราอยู่ล่างกว่าเขา เลยโดนบีบหัวจึงอึดอัดนั่นละ ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 19 ธันวาคม 2024 ขอบพระคุณพี่น้องครอบครัวแห่งรักและแสงสว่างทุกท่าน